กะโล
เทวันนี้แหละก็สิแล้วมีห้อยเหยียบแล้วนี่ ให้น้องลาตีเมื่อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดจุกูทุกคนเนาะจะเป็นพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสาวไลกับขอกราบสบายดีเด้อเนาะ เลยก่อนอื่นกับสาวไล่ผากเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามให้สาวไล่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปในเด้อเนาะเลยก็ขอมกขอบใจเนาะที่ประขับโฆษณาเด้อเนาะ โดยมาพบพ่อกับสาวไล่มื้อนี้ก็อยู่บ้านน้องทงอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะ กาสิมาหาน้องทงเดี๋ยวมาหาเอ้ยหล่าเอ้ยตุ๊กเนาะ ก็มาตามเคยเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหล่าเอ้ยตุ๊กเอ้ยสาเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาโอ้มาล้มหรือมาดิดมาหวนเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ตามคนคุ้นเคยหรือว่าคนรู้จักเนาะ โดยก็ไปหาไปพมกับสาวไล่เลยเนาะพ่อพี่น้องไปเลย โอเคเนาะตอนนี้กับสาวไล่มาฮอดบ้านน้องทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางก่อสร้างเพิ่นกำลังเทหน้าบ้านน้องทงอยู่เนาะ เข้าไปหาทางก่อสร้างเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ยเห็นอย่างนี้เนาะ โดยโอ้เทหน้าบ้านอยู่ โดยสบายดีน้องสวยทองอันน้องสวยทองโดยสบายดีเด้อบัดคนเด้อเนาะ
เอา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 จักไข่เก๋
โอ้ หากระเทมื้อเช้านี่เนาะ โอ้โดยโดย
มีมีอยู่
ทางเพิ่นกระเทหน้าบ้านน้องทง
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่
เรียวบ้านแรกแล้วยังอยู่เนาะทางนี้เนาะทางนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะ
เทเทนั่นน่ะบ้านนั้นมันคงน้อยหนึ่งเลย กะโลกะโลกันพวกผมกำลังสิคอยปูน เยี่ยมเลย โดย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  นี่ยังดอกนี่แต่ขออนุญาตน้ำน้ำน้ำเพิ่นนั่นแหละ ขออนุญาตเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เทหน้าบ้านน้องทง โอ้ยซ้ำนี่ก็ งามแล้วมันคักแล้วในบ้านน้องทงนี่เนาะ เออ เทวันนี้แหละก็สิแล้วว่ามันบ่เทอีกไปอีกบ่ เอาซ้ำนี่พอเนาะ
สบายดีเด้อน้อง
เพราะว่า ถ้าถ้าเฮาเทออกไปมันก็ร้อนนะ
เออน้องนั่นอยู่เสียซะ
โอ้ย
มันมันสิร้อน มันจะมันเป็นดินร้อนแล้วก็อยากให้เอาดินเข้ามาปรับเพียงแล้วปลูกหญ้า
โอ้มันมันเป็นดินค่อยเนาะ
โดยเอาหญ้ามาปลูก
อ๋อ
มาปลูกปลูกมันจะจะงามกว่า
เอาหญ้าเขียวมาปลูกให้มันเป็นคือน้ำสนามกีฬาเนาะ
โดยแล้วก็
เอาเสียน้อยอย่าเขียวบัด
อ่า
แล้วก็มัน
มี
มันมันป่งขึ้นมาแล้วก็จักตัดตัดมันป่งขึ้นมาแล้วตัดตัดเป็นงามๆ
โอ้ตัดให้มันงามมันเพียงเนาะ
โดย
โดย
เฮ็ด
เอาเทประมาณนี้แล้วก็สิปลูกหญ้าบัดนี้เนาะ
เทประมาณนี้แหละที่ปลูกหญ้า
โดยโอ้โดยโดย
ให้ปลูกหญ้า หรือปลูกหญ้าอยู่ เหยียบสบาย
ปลูกหญ้ายบเหยียบสบายบ่
ไม่อยากเจ็บตีนนะพวกกันเนาะ
เออ เอาอัน หญ้าแบบนั้นเนาะเนาะหรือว่าเอาหญ้ายบเนาะแกล้งน้องทงเนาะ
มันหลายมันมันหลายอยู่แล้วนะมันบ่หาปลูกปลูกหญ้าอยู่
แม่น บ่ต้องชื่อเนาะหญ้ายบเนาะไปหาเสียโลดสบาย
บ่ต้องซื้อหญ้าอยู่ เออ ลกเอาในมันหวานจะกำหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว
เลย แม่นแม่น พอดีได้น้องทงย่างมาใส่กระเหยียบจนหญ้ายบ
เอ๊ะเอ๊ะเหรอเนาะ
เอ้ยแม่นแม่น <laughs> ยังสิติดตากะโลอีกอยู่บ่
นี่ดิ
ติดห้องน้ำบ่ โดยเนาะ
นี่เป็นงานเล่งช่วงนี้
โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปทางบ้านนอกใส่ใหม่ได้สั่งภาษาไม่ได้ไป
ช่วงนี้ ปลายน้องหลา ต้นต้นนั้นก็งานเล่งคือกัน
น้องหล่าว่าอยู่พุ่นน่ะ
โดยต้นนั้นก็งานเล่งนี่งานเล่งกับงานเล่ง
อย่างทั้งสร้างเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ
ไป ไปไปทางใดก็มีแต่เล่ง
เด้งเด้งให้มันแล้วอย่างเดียว
เล่งเล่
โดย
ใช่เราสร้างลายอยู่
งเล่งแล้วอย่างเดียว
สร้างเพิ่มบ่นี่
เพิ่นก็เบิดนะเบิดว่าเพิ่นไปซอยมื้อนี้ก็มันก็ยากเลยนะเพิ่นเนี่ย
โดยเนาะ ไปเนาะ โอ้ เพื่อนน้องทง เข้าไปหาน้องทงกับน้องลาตีก่อน โอ้เข้าไปได้บ่นี่มันยังคือมีห้อยเหยียบแหละนี่ ถ้ามาเหยียบก่อนแน่นี่ โอ้ มามามา โอเคเนาะไปหาน้องทงน้องพามีน้องลาตีไปหาสบุญก่อนเพิ่นเข้าก่อนเลยเนาะ อ๋อ โดย โดยสำบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อเนาะ
โดยสบายดี
โดยป้าประกันกินหญ้านี่ป้ามาเต็มเจียงโต๊ะนี่
คุณผู้ชม
กินมักชอบ
อืม เรื่องเดี๋ยวไล่ข่อยขอตัวแป๊บหนึ่งเด้อ
อืม อาเจ้าสิไปใช้ข่อยเข้ามาเลยเจ้าสิไปใช้บัดนี่
เอาข่อยให้เจ้าเว้า
โอ้เกลียวว่าเจ้าสิป๊บปะข่อย
บ่บ่ก็บ่ครบแล้วข่อยให้เจ้านั่ง
อ๋อให้ข่อยนั่งบ่
เดี๋ยวพังเบิ่งมันแป๊บนึง
โอเคนะตอนนี้
นกดีกให้ก็พังเบิ่งก่อน
ก็ มาหาน้องทมกับน้องลาตีคือเก่าแม่พี่น้องเลยเนาะ มีของฝากน้องลาตี มาน้องลาตีข่อยหิวเมื่อได้นี่
อย่าดู เดี๋ยวผู้ดังเกเร
นี่วันก่อนให้น้องทงเนาะน้องละ
นี่บอก
ฮะ นี่ของงาม จึงทาผิว
อืมเขาห้ามแล้วนะ
โดยให้คนงามนี่นะ
ขอบใจเด้อ
โดยอย่ามาอย่ามาอย่ามา อันนี้เชียร์ที่ได้จะไปทุกเขียวอีกบ่แม่ได้น้องหลาเอ้ยบัดนี้ น่ะน่ะน่ะของของเจ้าได้ได้ดูน่ะเนาะอ่ะมามาพี่อ้าวบ่ให้น้องชายหลาเนาะ <laughs> อันนี้ให้น้องลาตีเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
ให้น้องลาตีเมื่อถูตากะโลเพื่อนน้อง
โดยขอบใจ
โดย มีน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็
อู้ดมดมดม
มีน้ำยาถูพื้นเนาะ ให้น้องนาตีหอมบ่น้องนาตี
หอมอีหยังน่ะ
จักอันอิหยังกินหอมดอกซากุระบ่ดอก
แนวยังอัน แนวทาผิวบ่
เนี่ยทาผิวของเจ้า
ดูก่อนจ้ะขาวเนาะ
ทามอยู่ค่ะ น้องโทษไปทางไหนบ่มื้อนี้
ยังสิได้ไปอยู่
ยังจะได้ไปอยู่
ตอนตอนเที่ยงเที่ยง
โอ
เป็นผู้บ่าว้เฒ่ากับสาวไอทีน
เบิ่ง ป้าถึงขั้นซื้อมาให้ยังเฮ็ดบ่เป็นนี่นี่นี่นะ แบมือแบมือนี่โอ้ยน้องสาวหลาเนาะ
โอ้บ่ ว่าบ่อยากใส่มือแฮงใส่มือ
อ่าซ่า
คิ้ว
ผิวช่างหอมไหน
บ่อย่าอย่ามันอันนั้นอย่ามันแบบว่าเขาจับมากินกันนะ
ล่างบ่เป็นบ่น้อง
มันนั่นได้มันกระเด้งได้นี่มันกระเด้งได้อืม โอ้หอมคืออย่างทาบ่
นี่ไปทาของข่อยนะ นี่เอาของข่อยนี่นะ
อืมน้องทองอยากทาโอ้โห โอ้บันน่ะบันน่ะอ่ะ
คักคัก รูปเลย
ดูอีก โอ้
สีฟิวนะ
สีผิวขาวจั๊วะแล้วพี่น้องเลยอ้
บ่ให้ทาเลย
ดำปั๊ว
า
ดำปั๊ว
โอ้
โอ้แนวยางว่าดิ
ทาผิวทาผิว
อืมหอม
วันได้จะไปถูฟันคือน้องทงไงหอมบ่
หอมหอมหอม
โอ้
เขาเอื้อยเลยบ่แต่ซื้อมาเลยมันคักเนาะ
แม่นนะของเอื้อยแล้วนี่ซื้อมาให้เจ้า
แนวยางอัน
อ้าวแนวอันขออนุญาตเนาะแนวโททูโทสวมเด้
เอามาพี่ซะบ่รู้จักนะ
เออ แม่นจำรู้จักอะหมอให้น้องทงอีกเทื่อที่สองเนาะน้องทงเนาะ
บ่ได้บ่ให้ หายบ่หายได้
<laughs>
โอ้ย
คักไอ้นี่
ครับบ่
อันนี้นะบ่แม่นต้มเป็ดบ่นี่
น้ำยาล้างห้องน้ำ
<laughs> บ่แม่น
กาเป็ดนั่นน่ะเป็ดแอบแอบนั่นน่ะ
เอาไปต้มกิน
โอ้น้องละตีมาแต่เช้าบ่น้องละ
เอาไปต้มไหมเนี่ย
อันมาเห็นหัวฮักก็แล้วแล้วก็เลยมานี่
โอ้เห็นหัวว่ามันนี่น่ะ โอ้ยกินข้าวกินน้ำบ่ทุกคนเลย
ย่างอ่ะ
นะ หอมบ่
หอมแต่ว่าแม่นทาตอนแรกค่ะว่าค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันไปจับนั่นนี่แล้วมันสิขาผิว
ผิวกันแดดนะ
กันแดดบ่
กันแดด
ผิวเฮงดำนี่เยอะบ่นะ
แนวทากันแดด
โอ้ย
อืมอันนี้ขาว
ขาวบ่
ขาว
ขาวคือเอ้ยบ่ โอ้ยนี่ว่าขาวว่าดำบ่ดำนี่ว่าขาว
ขาว ขาวอะไรเงี้ย
โอ้ฟ้าถ้าจับแขนเอ้ยโซ
ขาวนี่ ขาวดีนี่
โอ้ยเป็นยังมันคือใส่ถุงตีนถุงมือแท้เป็นยังไงนี่น่ะเฮ็ดเวียกบ่
ทาสีไปมาสีเต็มหน้าเต็มตาไปแล้ว
ทาสีเท่น่ะ
สีบ้านเนี่ยสีทั้งนี้นะ
สีบ้าน
โอ้สีทั้งหลังบ้านเนาะโดยโดย
มาดูดูแล้วมือไม่เลยเลยนะ
ฮะ เอ้ยมาลุลุเออเพิ่นบ่ให้หัวเอ้ยบ่เพิ่นมาลุแท้
เพื่อนเพื่อนทงเองเนาะไม่ไผให้
<laughs> บ่เบื่อเอ้ยบ่เอ้ยมาคุมื้อน่ะ บ่เบื่อเป็นเอ้ยฮักเลยเนาะ
สิเบื่อนะ
เนาะเออบุญเดือนสามเมื่อแล้วน้องหนาเด้อ สิสีเข้าเนี่ยละลาย
แค่ไปเมื่อสิ
ปะ
เมื่อมื้อนี้บ่เมื่อมื้อนี้บ่ทันเลยเด้อเฮ้ยมาฮอดพี่แล้วมื้อใหม่ก่อนน้องล่ะ มื้อใหม่ก่อนมื้อใหม่ก่อน แล้วมื้อใหม่สังมื้อ
จุ้ย
เป็นไม่ได้นะไปเฮ็ดนั่นน่ะไล่บ่หรือว่าอะไร ไปสัมมโนน่ะไล่บ่
ได้แล้ว ได้
ขอตัวไปล้างมือ
อ๋อ มื้อนี้สิไปอีกบ่มื้อนี้น่ะ
สิไปเซ็นกลุ่มก่อน
ไปเซ็นกลุ่มอีกเซ็นกลุ่มได้น้องหล่ะ
แบบกลุ่ม กลุ่มอิหยังเขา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 เอิ้น
เขาอันหมู่บ้าน
แบบเขากลุ่มนำเขาอะแหละ
โอ
แบบเขาไปเซ็นกลุ่ม้แล้วเราก็แบบเซ็นเข้ากลุ่มนำเขา
อ๋อเลยเลยเนาะ ไปสั้นบ่
แม่น
คือว่าแล้วเอื้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเพราะว่าบ้านเอื้อยเกิดอยู่หั่นแล้วก็เฮ็ดอยู่หั่นเลยบ่ได้แบบย้ายจักเทื่อ บ่ได้จักเทื่อ
มันมีเซ็นกลุ่มคือกันหั้นแหละ
อ๋อมีเซ็นกลุ่มอีกยังไปล่างออกได้เนาะนาทีน่ะ
ว่ามันสิถืออันนั้นเขาอยากจับนะนั่งกิน
เดี๋ยวในด้าน
อ๋อ
เขามักทาตอนกลางคืนเขาบ่ได้จับเนี่ย
อาบน้ำแล้วก็ทา
นอน
นอน แม่นบ่นอน
ทาตอนนอนอ่
แหม
หอมผู้เดียวไม่ใช่หอมนำ
หอมผู้เดียว โอ้
หอมผู้เดียว
หอมอยู่ว่าน้องธงจักอะ
หอม
สดชื่นอย่างแรงเลย
หอมบ่ หอมเนาะหอมดอกมะลิเนาะ อืมเขาดอกมะลิเฮ็ดได้นี่น่ะ หอมหอมหอม ยังไม่ทันได้กินข้าวกินน้ำ
ยัง
ยัง เออหิวเลยแต่พ่อจะว่ากินเบิดแล้วนี่เนาะ
บ่ได้มีหยังเลย
เอามาผ่าเรืออยู่หมักซีดีน่ะ ไม่เห็นน้องสาวจะบอกเลยน้องธงแต่น้องสาวจะไปทางไหนจ้ะ
โดย
ไล่ไปเบิดเลย ไปทางไหนเลย
ก็เพิ่นไปเล่นมาแล้วบ่แม่นมาไล่
<laughs> ไปดินบ่ได้ติบ่ได้ไปโรงเรียนบ่จ้ะ
โดย เพิ่นพักบ่หรือว่าจั่งใดแหละ
มันพักบ่
เพิ่นว่าพักเลย
อ๋อโดยโดย อ๋อ มื้อนี้ก็ยังสิไปเวียกอีกเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
โดย เฮ็ดใบสมอแล้วแล้วก็แล่นเข้าไปเฮ็ดบัตรสปอร์ต
โอ้เฮ็ดบัตรสปอร์ตอีก
ไปไทย
ไปไทยโอ้ยสิปบปะบ่นี่ โอ้ ข่อยสิปบปะแล้วน้องนาตี
โดย
มาบ่หน้าบ่เห็นแน่นี่
ไปเที่ยวไทยเลย
โอ้ต้องให้ไปนำดีกว่า อยากไปพังไทยได้เฮาก็บ่เคยไปเทื่อนี่ จะสิเป็นจังได อยากไปอยู่บ่น้องนาตีเจ้ากะ
อยากไป
อยากไปเนาะให้ไปนำเด้อน้องธงเด้อ
เฮ็ดบัตรสปอร์ตไปเที่ยวไทยเลย
เออ
จะไปพักอยู่ไสมัน
ไปพักอยู่ไส
นอนแถวกล่องขัว
<laughs> นอนอยู่พุ่นแหละก้องครัวสะพานไทยดาว
อ๋อ
<laughs> มามาต้องเสียเงินค่าเช่าห้องอีก
แม่นเนาะ
<laughs> เนาะ
บ่ได้เสียคุ้มค่า
แม่น ต้องเสียอาสาดไปนำเด้อสาดมอนไปปูอยู่ก้องครัวฮะ
โดย
<laughs> ว่าหยอกว่าหยอกแม่พี่น้องเนาะแซวน้องเล่นซื่อ เนาะ
เด้
โอ้เฮือนซานจะเฮ็ดเรียบร้อยยังเหลือแต่ปูตากระโหลกห้องน้ำ
โดย
อ๋ออันหน้าบ้านเจ้านี่เซ็ตได้นี่เอาหญ้าบ่คือว่าเอาหญ้ายุบมาปลูก
เอาน้ำหยุบน้ำนั่นหยุบ
เอาน้ำหญ้ายุบเนาะ เวลาคนเข้ามาจึงได้เหยียบแล้วเนาะคนจังบ่เข้ามาเนาะ
โดย โดย
โดยโอ้ทางน้อง
โจรโจรขโมยยังบ่กล้าเข้ามาเพราะมันมีน้ำนั่นอยู่
แม่นแม่น น้ำหญ้ายุบปลูกด้วย
แบบไปเสียบน้ำจากในไฟแล้ว
เวลาน้องย่างก็ต้องยองย่างเด้ น้องน้องนาตีบ้านน้องนาตีแล้วมาปลูกอย่างว่าของเจ้าเลยเพื่อนเจ้าน่ะ
ปลูกปลูกบ่
ปลูกนี่แต่ต้นมะม่วง
ปลูกมันบ่นั่นดินบ่งามแบบว่าปลูกก็บ่ขึ้นซ้ำยังสิย้ายเอามาปลูกพี่
ดินบ่งาม โอ้
ดินแข็งเนาะ
เอาใหญ่มันนะเฮาขุดมันมันมันบ่ตายว่าฉัน
เนาะ ยิ้มอยู่บ่ตายแล้ว
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีบ่มื้อนี้น่ะ
หน่อย
อารมณ์ดีตลอดเหรอเจ้าน่ะ มื้อนั้นก็อารมณ์ดีตลอด เนาะ อารมณ์ดีตลอดน้องทงเฮากันเนาะบ่มีมื้อใดโศกเศร้าเนาะน้องทง
หน่อย
สุกเสาไปพอหยัง
เออเนาะแต่ทางน้องก็มีความสุขแล้วมันยังก็มีเบิดเลย มีทั้งแม่ฮักมีทั้งเอื้อยฮักมีทั้งคนใกล้ชิดมาผูกพันโอ้ยม่วนซื่นมีความสุข ยิ้มแย้มตลอด
มือ มือบ่มีบ่ได้เศร้า
เอาบอกไปเลย
มื้อใดบ่มีแม่มาเอื้อยมาก็คือเศร้าแหละ
เศร้า
เศร้าเหงา
โอ้มีแม่กับเอื้อยมาเสาเหงาคนว่ะ
เอาไปตัดลิตน
เลยเนาะว่าแต่นี่มันมีแต่ตัวนี้นะมาฝาก
โอ้
มาฝากน้องนาตีตัวนี้นะ
ทำนี่ก็เอาโอ้นี่มั้โอ้โดย
เอาก็ได้มาพาทางนี้แล้ว
โอ
เพิ่นมาฝากน้องละ
้
เอายาทาผิวได้ไป
ตีบ่โอ้มื้อนั้นเอามาฝากน้องทงแล้วบ่
การการบ่
เมื่อนั้นเอามาฝากน้องทงแล้วเมื่อนั้น้น่ะลืมน้องนาตีมื้อนี้ก็เลยเอามา
โอ โดยโดยโอ้สาวไร่ก็
เออ
คือว่าแล้วเนาะสาวไร่เราขายเครื่องพี่น้องเอ้ย
เลย ของของน้ำเพื่อนเองได้นี่นะ
ของน้ำเพื่อนสาวไร่บัดมื้อหน้าสาวไร่เอาไปต้อนข่อยในเด้อจักสุด
ดมมันดมมันดมมันดม
แต่ตอนเจ้าใช้อยู่เพื่อนบ่
อยู่เพื่อนข่อยหั้นแหละ
เป็นสุดเป็นสุด
อยู่เพื่อนเจ้าโดยไปสามโนเพิ่นแล้วก็กับบัตรสปอร์ตเนาะน้องทงเนาะ
โดย
ยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่เนาะ ก็ให้น้องไปเฮ็ดอันบัตรสปอร์ต ก่อนเนาะทางน้องนาตีก็เดี๋ยว สิลาเมื่อพ่อเอื้อยได้บ่หรือว่าสิอยู่นี่เจ้า
โดยลาเมืองเลย
ลาเมื่อพ่อเอื้อยเลย
เลย
โดย
เมื่อแล้วแม่เมื่อเลย
เมื่อเลย ยังบ่ได้จบคลิป
<laughs> เอาไปสิเมื่อเลย
ผมเมื่อเลยแล้วเนาะเมื่อฮอดเพื่อนน่ะก็อยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยเนาะก็โอเคเนาะสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ ทั้งสาวไล่กับน้องทงน้องละตีสิขอตัวลาไปก่อนเนาะ อ่ะสบายดีคลิปเอ้ยแน่น้องละโดยสบายดี
สบายดี